ไปเล่นน้ำกัน แทนแท
แทมแท
น
ม
ก๊อฟกับพี่คิดพาเพื่อนๆมาถึงที่พักในวันนี้แล้ว วันนี้พวกเราจะมาพักกันที่อนันตาริเวอร์ฮิลรีสอร์ท
ริเวอร์ฮิลนะ ใหญ่มาก
ใหญ่มา กเพื่อนๆดู
โอ้
อลังการมาก
ย
โอ้ยตอน
เรียกว่าอย่าเรียกว่ารีสอร์ทเรียกว่าอาณาจักรค่ะนี่นึกว่าเป็นเมืองเมืองหนึ่ง
<laughs> คือ ทั้งเวิร์กนี้เลยนะเพื่อนๆดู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 
ทั้งเวิร์กนี่คืออนันตานะเพื่อนๆดู
โอ้
ดูความใหญ่ซะก่อนเพื่อนๆอ่าบอกก่อนนะที่นี่กับเรื่องของ
ย อ่า ความปลอดภัย
อ่าความปลอดภัยในเรื่องของโควิดเนี่ย
ใช่สุดยอดเลย
ค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกอะไรอ่ะค่อนข้างที่จะแบบละเอียดนะครับเพราะว่าก่อนที่เพื่อนๆจะมาที่นี่ได้เพื่อนๆจะต้องส่งผลตรวจ
มาก ส่งผลตรวจ เอ ที เค ก่อนนะคะเพื่อความแบบว่าเออเพื่อความปลอดภัยความมั่นใจความสบายใจอ่า
นะครับ อ่าใช่เป็นกฎของที่นี่เลยนะ
ใช่เสร็จ
แล้วก็พอที่เพื่อนๆมาถึงเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรอ่ะเขาก็จะมีการแบบ
พ่นฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์อ่ะอะไรแบบนี้
พ่นฆ่าเชื้อโอ้โหพ่นทั้ง พ่นทั้งตัวถ้าอาบได้คืออาบถ้าอุ้ม
<laughs> คือเมื่อกี้ <laughs> หมุนเลยนะคือแบบเฮ้ยดีนี่แค่แบบเปิดนะนี่คือแค่เปิดเรายังตื่นเต้นขนาดนี้คือตอนนี้นี่คืออยากไปดูห้องแล้วนะ
ใช่ อืม เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปเช็คอินกันนะครับเดี๋ยวเข้าไปเช็คอินกันก่อนอ่ะไป
อ่ะ ใช่ อ่ะเช็คอินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องกันนะจ๊ะไปเลย
จ้า เช็คอินเรียบร้อยแล้้ว
ได้มาแล วนี่เพื่อนๆพอเราเช็คอินเสร็จแล้วใช่ไหมคือที่เนี่ยเขามีทั้งอาหารเช้าและอาหารเย็น
อ่ะ
เราก็จะได้คูปองแบบนี้สีเหลืองจะเป็นคูปองอาหารเช้าสีฟ้าจะเป็นคูปองอาหารเย็นนะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูห้องที่เราจองเอาไว้นะคะ ตื่นเต้นมากเลย เราถึงห้องเราแล้วนี
สุดยอดม่ากๆนี่นะฮะ
ห้องเราชื่อปลากระมัง
อ่ะตกลงมันเป็นปลาหรือเปล่าปลากระมังเลย
เฮ้ยปลา ปลากระมังไง
ปลากระมัง
กระมัง
กระมัง
<laughs> คือห้องพักที่เนี่ยเขาจะแต่งเป็นชื่อปลาหมดเลยนะคะห้องเราได้เป็นปลากระมัง
เรือนแพ
อ่า
ปลากระมังนะฮะ
ไปดูห้องกัน
เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู
เดี๋ยวเรามารีวิวห้องพักกันก่อนดีกว่าว่าห้องพักเราเป็นแบบไหนนะจ๊ะ
อ่าก็เข้ามาเนาะประตูจะไม่ใช่ประตูแบบคีย์การ์ดนะครับยังเป็นประตูแบบ
อ่ะ ยังเป็นกุญแจ
กุญแจอยู่เนาะพอเข้ามาปุ๊บเพื่อนก็จะเจอกับโซนที่เป็นอ่าที่เก็บของแล้วก็
ใช่ ที่เก็บของอ่าราวตากผ้าใช่
ที่แขวนเสื้อผ้าแต่ว่าไม่มี
ไม้แขวน
ไม่มีไม้แขวนให้เนาะอ่า
อ่ะ จะมีร่มให้สองอัน
อ่า อ่าแล้วก็เขาก็จะมีหมอนสำรองมีผ้าเช็ดตัวสำรองไว้ให้นะครับ
มีหมอน ใช
หมอน่สำรองมีประมาณสาม สามอันมั้งสองสามอันอ่าประมาณนั้น
สอง อ่ะใช่
แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นที่เสียบกุญแจสำหรับอ่าเปิดการทำงานของไฟฟ้านะครับเป็นโรงเหมือนโรงแรมทั่วไป
อ่ะ อ่าฮะ ไฟฟ้า อ่ะ เข้ามาเราก็จะเจอห้องน้ำ นี่ ก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้เล็กนะ
อืม
ห้องน้ำถือว่าไซส์โอเค
อ่าห้องน้ำเขาก็จะเป็นแบบไม่มีส่วนเปียกส่วนแห้งเนาะเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นห้องน้ำที่มีน้ำอุ่นนะครับประมาณนี้นะห้องน้ำ
เดี๋ยวเรามาดูเตียงกันนะคะ ห้องนี้เขาจะมีเตียงใหญ่อยู่สองเตียงแบบนี้ เพราะว่าห้องนี้รองรับแขกได้ตั้งแต่สองถึงหกคนอ่า
หกคน
แต่ต้องบอกว่าห้องนี้เริ่มต้นคือมันเป็นห้องสำหรับสองคน
ใช่
อ่า
อ่ะมาดูกันนะครับก็เตียงอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะมีทั้งหมด
สองเตียง
สองเตียงและเตียงสุดท้ายเนี่ยจะมีเตียงที่เขาเรียกว่าเตียงเสริมที่เป็นเตียงสไลด์ด้วยเนาะ
นี่ เตียงสไลด์ใช่จริงดึงออกมาได้อีกนะเนี่ย
ซึ่ง อ่ะสไลด์มาปุ๊บเนี่ยมันจะได้ถึงยาวถึงนี่เลย
ใช่
ซึ่งตรงเนี้ย ถ้าเพื่อนๆมากันสองคนเนี่ยก็ดึงออกมาแล้วก็อาจจะใช้นอนเล่นพักผ่อนดูวิวอะไรอย่างนี้ได้เนาะใช่
นอนเล่น ดูวิวใช่ ชอบมาก
ชิลๆ
ใช่
อ่าก็อย่างที่เห็นเนาะสรุปให้ฟังใหม่ที่เห็นนี่คือห้องสองคนนะ
ห้องสำหรับสองคน อ่าราคาจะเป็นราคาสำหรับสองคนแต่ถ้าเพื่อนๆแบบมีเพื่อนมาด้วยกัน
อ่า ใช่
มีครอบครัวมาด้วยกัน อยากอยู่ห้องเดียวกัน เราก็ห้องนี้สามารถพักได้สูงสุดหกคน
อ่า หกคนใช่
แต่คนที่สาม สี่ ห้า หก จะต้องจ่ายเพิ่มเป็นรายหัวอ่า
รายหัวใช่ ซึ่งจ่ายเพิ่มเป็นรายหัวเนี่ยเพื่อนๆต้องคำนึงก่อนเพราะว่ามันคือรามันคือค่านอนบวกค่าอาหารเช้า
ใช่
และค่าอาหารเย็น
ใช่ มันไม่ใช่แค่ค่านอนอย่างเดียวอ่า
อ่ามันไม่ใช่ค่านอนอย่างเดียวเนาะเออ
ราคาของค่าห้องนะคะ ที่ก๊อฟจองมา พวกเรามาพักกันวันธรรมดา ราคาวันธรรมดาเนี่ยจริงๆอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า บาท อันนี้สองคนนะแต่แต่ก๊อฟใช้โครงการเที่ยวด้วยกันจองมา
สองคนนะเออ ครับ
มันก็เลยมีส่วนลดจาก สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ใช่ไหม ก๊อฟจองมาด้วยเดี๋ยวนะ ก๊อฟจองมาด้วยราคา สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด บาทเอง
อ่ะลดไปพันกว่าบาท
ใช่
มี
ลดไปเยอะอยู่นะ
อ่า
อ่ะ นี่แหละก็คือ แต่เหมือนที่บอกถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ สาม สี่ ห้า หก ก็คือจ่ายเพิ่มคนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แต่เหมือนพี่คิดบอกไอ้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ มันไม่ใช่แค่ค่าห้องอย่างเดียว มันรวมอาหารเช้าอาหารเย็น
ครับ อ่ะเพื่อนๆก็ดูเอาว่าโอเค ลองไปคำนวณดูเนาะซึ่งเราอาจจะไม่ได้คำนวณให้ว่าอะไรคุ้มกว่ากันสำหรับการที่เพื่อนๆอาจจะจองอีกห้องนึงไปเลยแยกไปเลย
อ่า อ่า ใช่ หรืออยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้
อ่าเนาะ ใช่ครับอืม
อ่าแต่ย้ำอีกรอบว่าที่พวกเราจองมาเนี่ยที่ก๊อฟกับพี่คิดจองมาเนี่ยมันจะได้เนี่ยห้องไซส์นี้เลยไซส์ใหญ่นะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีอาหารเย็น ซึ่งอาหารเย็นเป็นเซตอาหารเย็นนะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเซตอาหารเย็นเขาเป็นยังไงเนาะ
อืม
แล้วก็บวกอาหารเช้าเข้าไป
อืม
แล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมทางน้ำทั้งหมดเลยเครื่องเล่นคายักรวมไปถึงแพเปียกด้วย
ทุกอย่าง แพเปียกด้วยใช่
นี่รวมอยู่ในแพ็กเกจราคานี้หมดแล้ว ก๊อฟก็เลยจองมา
อืม
มันคุ้ม ไปเดี๋ยวก๊อฟกับพี่คิดนะคะ จะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมอาณาจักรอนันตรา <laughs> เรียกตามพี่คิดเลยมันใหญ่มากจริง
ใหญ่มา กเพื่อนๆจ๋าอื้อหือใหญ่จริงๆ
โอ้กอไก่ล้านตัวใหญ่จริงเฮ้ยห้องตรงนี้เพื่อนๆจะมีสวนน้ำนะ อันนี้น่าจะเป็นสวนน้ำเด็กเนาะ อยู่หน้าห้องเลยอ่ะ ก็ดีคือถ้าว่าใครอยู่โซนนี้ก็คือลงเล่นสวนน้ำได้เลยมันก็ใกล้ๆอ่ะเนาะ
อืม
โอ้ยดีอยากลงเล่นแล้วเนี่ย
เป็นห้องแบบสิบห้องนอนอะไรประมาณเนี้ยเนาะเออใหญ่มากเลย
สิบห้องนอนใช่มีสองชั้นเนาะ
ใช่
เออ เฮ้ยดูดิ คือแบบลงปุ๊บถึงปั๊บ ที่รักเขาได้อาหารปลามาแล้ว เขามีขาย นี่ ถ้าเพื่อนๆมาอยากให้อาหารปลาใช่ป่ะ เพื่อนๆก็ไปซื้อตรงเนี่ย ตรงอะไรนะ ตรงครัวตรงที่กินข้าวอ่ะ นี่
น้องๆดีใจใหญ่เลยครับ
จะได้ไม่ น้องๆจะได้ไม่ด่า
โยนมาพ่องโยนมาพ่องอย่างเงี้ย
<laughs> พอแล้วแบ่งบอลนู้นบ้าง เดี๋ยวบอลนู้นน้อยใจ
น้อยใจ
ว่าสีเหลืองสีทองเนี่ย นี่ บอลเนี้ยน่ารักเดินปุ๊บมาปั๊บ
เดินมุปปาปาบ
ดูดิดูดิดูดิ
อ่ะ
ดูดิ อุ้ย
ยังไม่ทันอะไรเลยเอา
เนี่ยดูดิเขาว่ายมาแล้วอ่ะยังไม่ได้ให้เลยอ่ะ
อืม บ่อนนี้ดูเป็นระเบียบนิดนึง
<laughs> ดูระเบียบ นี่มันดูบอกป้าด
แล้วปลาที่นี่สวยมากเลยอะมันสีทองไม่ใช่สีส้มนะ
ี ใช่ บ่อนี้เป็นสีทองทั้งบ่อเลยอ่ะ
อืม
สวยมาก
อืมพอเรานั่งใช่ป่ะเพื่อนๆใช่
มันว่ายมาหาเลยอ่ะ เออเขาแยกไปคนละบ่อเลยเนาะ <laughs> ดีอะคนละสี
มีคนบอกว่าตัวผู้ตัวเมียอันนี้เราไม่รู้นะเราไม่มีความรู้เรื่องปลาคาร์ฟนะครับผม
ไม่รู้อ่ะ <laughs> ปลาคราปลาคาร์ฟก็ต้องเป็นผู้ชายสิ
โอ้ปลาคาร์ฟครับผมกล้าเล่นนะครับมุกแบบนี้ยังกล้านะครับ
ปลาคาร์ฟ <laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นแล้วค่ะเพื่อนๆ คูปองที่เราได้มาตอนที่เราไปเช็คอินตอนแรกเนาะนี่ สีฟ้าจะเป็นคูปองสำหรับอาหารเย็นมาถึงเราก็จะมายื่นตรงนี้นะจ๊ะ
อือหือ อ๋อ
อ่ะ ที่นี่ห้องอาหารเขาจะมีโซนให้เลือกก็จะเป็นอ่ะไฮไลท์ก็จะเป็นโซนที่นั่งห้อยขาเห็นปลาเนาะ แล้วก็มีแบบโต๊ะข้างนอกด้วย แล้วแต่เพื่อนๆเลือกเลย อ่ะไป
อย่างที่บอกนะเพื่อนๆอาหารที่เรากำลังจะไปกินเนี่ยรวมอยู่ในราคาที่พักเนาะ
ใช่ รวมอยู่ในที่พักแล้ว อย่าพาไปดูมาเลือกโต๊ะตามใจชอบเลยเพื่อนๆ
อ่า
แน่นอนวันนี้ก๊อฟจะเลือกแบบห้อยขา เพราะก๊อฟชอบอยากอยู่ปลา นี่ เราเลือกโต๊ะนี้เพื่อนๆ วี สามสิบสาม เป็นโต๊ะมุมเลยได้เห็นวิวสวนน้ำด้วย หุยดูดิ ตัวเบ้อเริ่มเลยอะ
ใต้โต๊ะเรามันก็เป็นบ่อปลานั่นเองเออ
อ่า ถูกต้องเนี่ยคือห้อยขาดูดิ
ถือว่าเขาต้องทำความสะอาดบ่อปลาเนี้ยได้อย่างดีมากเลยนะเพราะไม่นั้นเราจะกินไปมันอาจจะเหม็นใช่ไหมแต่นี่คือไม่เหม็นเลยนะ
ใช่ ไม่เหม็นเลยโอ
อ่าแล้วโต๊ะก็เป็นเงี้ย้เป็นโต๊ะกระจกเนาะแล้วก็ก็ห้อยขาอย่างนี้ครับ
ใช่ ก็จะกินไปดูปลาไปเพลินๆ อาหารเย็นมาเลย
โอ้โห
โอ้ยมันเยอะมาก
อลังการมาก
คือตอนแรกอะที่จองมาเขาบอกว่าราคาที่พักรวมอาหารเช้ารวมอาหารเย็น
อ่าฮะใช่
แต่เราก็ไม่คิดว่าอาหารเย็นมันจะเยอะขนาดนี้
เอ๊ะแต่รู้สึกว่าเขาจะใช้คำว่าเซตอาหารเย็นนะจ๊ะ
ใช่ เป็นเซตอาหารเย็น แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะแบบ นี่คือสองคนไง <laughs> เยอะมาก
อืม
อ่ะมาดูเมนูวันนี้เพื่อนๆ
อืม
อันดับแรกเลยนี่ น้ำพริกกะปิ ผักต้มผักทอดเอ้ยชอบนี่
อ่ะน้ำพริกกะปิอันนี้เหมือนเป็นเครื่องเคียงเล็กๆนิดๆนะอ่าเมนูปลาก่อนแล้วกันเนาะ
อ่า อันนี้เป็นปลาทอด เขาก็จะมี
ปลาทอดราดน้ำปลาระวังน้ำปลาหกนะครับ
ใช่ มีน้ำจ้งน้ำจิ้ม แล้วก็มีน้ำราดอ่า
น้ำปลาน้ำราดให้อืม
อันนี้ต้มยำปลาคัง
อื
นี่ให้ดูเดี๋ยวให้ดูหูดูดิ
ม อันเนี้ยเป็นเมนูเด็ดที่คนที่ชอบ่มาที่กาญจนบุรีอ่ะชอบสั่งเนาะปลาคัง
ใช อ่าจะต้องสั่งถูกต้อง เออ เขาก็เตรียมให้
ใครมาแล้วก็คือแบบว่าเออถามหาเนาะเออกลายเป็นเมนูเด็ดของที่นี่ไปเลย
จริงชิ้นเบ้อเริ่มเลยอ่ะ เออ
นะครับ
ไหนไฮไลท์อันนี้เหมือนเมนูแนะนำเขาอยู่นะ
อ่ะ อ่าอ่าน่ากินมากเลย
ห่อหมกห่อหมกรวมนะจ๊ะ
เป็นดูดูเป็นห่อหมกหอมมากเลย
ใช่หอมจริง
ดูเป็นห่อหมกแบบเอ่อฟิวชั่นเล็กๆแบบว่าทำแบบว่าดูอินเตอร์นิดๆนะอ่ะ
อ่า ถูกต้องนี่กลืนน้ำลาย <laughs> อย่าเพื่อนๆเห็น
อ่ะ
อันนี้เป็นไก่ทอดนี่
สำหรับเด็กสำหรับเด็กจริงๆคือเขาเอาไว้กินกับนี่
กินกับส้มตำอ่า
เมนูส้มตำทอดนะครับ
เป็นส้มตำใช่เออ
อ่าอันนี้น่าจะเป็นผักป่ะ
เป็นเส้นมะละกอที่เอาไปทอดอ่ะ
เอาเป็นเส้นมะละกอทอดเนาะอื่
ใช ก็อารมณ์เหมือนผักชุบแป้งทอดอารมณ์นั้น
ม อ่าแล้วก็ข้าวผัด
ข้าวผัดมาให้
อ่ะก็ประมาณเด็กอ่ะเออเผื่อเด็กเผื่อเด็กมาแล้วแบบเออ
คือเขาให้ทั้งข้าวผัดเขาให้ทั้งข้าวสวย แล้วก็จะมีนี่ กินเล่นกินเล่นอะไรอย่างเงี้ยข้าวเกรียบกุ้งนะจ๊ะแล้วก็นี่ปิดท้ายด้วยผล
ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบกุ้งนะ อ่ะตบท้ายด้วยผลไม้จ้ะ
ไม้ โอ้โห
นะครับ
กินยังไงหมดก่อนเอางี้
แน่นๆ ประมาณนี้แน่นๆนะอือหือ
โอ้โห ก็คือเนี่ยบอกเลยเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจองห้องพักมาก็จะได้แบบนี้เลยนะ เพียงแต่ว่าเมนูอ่ะอ่า เราจะไม่ได้เลือกนะ ไม่สามารถเลือกเราไม่สามารถเปลี่ยนได้อ่านี่ก็เลยทำให้เรา
ได้สามารถเริ่มได้เออใช่เปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะครับบอกก่อนเนาะ
เปลี่ยนไม่ได้เราก็เลยไม่รู้ว่ามันมีอะไร
แต่ถ้าเพื่อนๆแบบอยากกินอย่างอื่นเขามี
ใช่
เพื่อนๆสามารถสั่งเพิ่มได้นะครับ
และที่สำคัญเพื่อนๆ แค่นี้ว่าเยอะแล้วใช่ป่ะ
ใช่
<laughs> ยังไม่พอ ถ้าเพื่อนๆไม่อิ่ม สมมุติอูติดใจต้มยำปลาคังมาก หมดแล้วเติมได
เติมได้ติดใจปลาทอดเติมได้ตัวหนึ่งมาสิมาสิเขาบอก
้ เอาอีก อ่าถูกต้องอ่ะห่อหมกก็อยากได้เพิ่มก็เติมเข้าไปอีก
เติมได้ทุกทุกอย่างครับ
คือ เหมือนบุฟเฟ่อะเหมือนบุฟเฟ่เพียงแต่เราไม่ต้องไปตักเอง อะไรหมดอะไรชอบมากก็สั่งเพิ่ม
ใช่ อ่ะสั่งแค่นั้นเอง
เฮ้ย คุ้มโคตร
อือหือ
ที่สุด เมื่อกี้แอบถามพนักงานมาแล้วว่าถ้าพี่มามากกว่าสองคน อาหารจะมากกว่านี้ไหมเขาบอกเขาจะเบิ้ลให้
อืมอืมอืม
อ่า
อ๋อเขาก็จะเบิ้ลให้เบิ้ลแบบไก่ไปสองอะไรอย่างนี้แต่ว่าเมนูก็เท่านี้แหละอ่ะประมาณนั้นอ่านะครับ
อะไรอย่างนั้นนะ ใช่ใช่เออ แค่นี้ก็คุ้มแล้ว
อ
อิ่มืแล้วเอาไงให้หมดก่อนตรงหน้าเนี่ย <laughs> อ่า
ม ป้าเดี๋ยวเราไปชิมกันนะว่าแต่ละอย่างรสชาติเป็นยังไงโอเคไหมอะไรอย่างงี้นะอร่อยไหม
เข้าสู่ช่วงการชิม
อืมชอบมากๆเลยครูก๊อฟชอบมากเลยช่วงนี้ฮะ
<laughs> พี่คิดไม่ชอบเลย <laughs> พี่คิดกลัว <laughs> สงสาร สงสารแต่ก็มีความสุขมาก <laughs> อ่ะมาชิมกันดีกว่า
<laughs>
แน่นจริงอะไรจริง นี่ ดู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 
อันนี้คืออะไรครับปลาปะ
ห่อหมกปลา
อืม
ว้าว ชิมนะ โอ้ยดีมากอร่อย เขาเรียกพริกแกงหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ ส่วนรสชาติพริกแกงอร่อยมาก แล้วแบบกำลังดีรสไม่โดดเลย แล้วก็ไม่ได้เผ็ดมาก แต่รสเครื่องเทศเครื่องแกงเขาดีมากกลมกล่อมมาก
อืม อื
เฮ้ยอันนี้อร่อยมิน่าล่ะถึงเป็นเมนูแบบขึ้นชื่อเขา
ม อืม
ว้ายอร่อย หิวแล้วสิเธออะ
ใช่ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆอ่ะไก่ทอดก็น่าจะไก่ทอดอะนะ
อ่ะ อ่ะ
เนาะข้าวผัดก็น่าจะข้าวผัดคิดว่าน่าจะแบบอร่อย
เฮ้ย คือรสชาติ
กินได้รสชาติดี
โอเค รสชาติดีเลยล่ะอืม
อืมเนาะ
ถือว่าดีคุ้ม อืม เยี่ยม ไปละ
อ่ะ
กินละ
เดี๋ยวเรา ขอกินมื้อนี้กันก่อนนะฮะนะสำหรับนี่คุ้มๆอย่างนี้เนาะ
โอ้โห อลังการเวอร
อลังการเว์อร์นะสำหรับแบบ คิดว่าคงไม่มีการเบิ้ลนะ <laughs> สองคนจะกินยังไงหมด
เอาให้หมดก่อนเอาให้หมดก่อน
ยังกินเงาไงไหว
เออ เอาให้หมดก่อน
อืมยกเว้นเขาจะให้ใส่กล่องกลับบ้านได้เออื
อ ม
ไม่เอาไม่ตะกะนะไม่ตะกะนะอืมไม่นะไม่ไม่ไม่
ไป กินก่อนเพื่อนๆหิว
เอาโอเค อย่าอิจฉาล่ะ อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของกิจกรรมทางน้ำฮะ ตื่นมาแต่เช้าเลย วันนี้
ใช
เดี๋ยว่ จะลงไปเล่นน้ำกันนะ นี่ตื่นมา
คายักคายัก
ตื่นมานะ ก็มีคายักมาผูกหน้าบ้านละ
เราสามารถติดต่อที่พักบอกเขาว่าอยากไปคายักเขาก็จะลากคายักเนี่ยมาไว้หน้าห้องให้เราแบบนี้
อืมอืมก็ประมาณนั้นฮะ
อ่า
ตอนแรกว่าจะลงเล่นน้ำกันก่อนทีแต่ว่าอืม แดดมันดีๆ ก็เลยแบบเออเดี๋ยวลงพายพายคายักเนาะ
ใช่อากาศดีมาก
ซึ่ง คนบ้าอะไรพายคายักกันทุกวัน ก็เอาจริงๆก็คือถ่ายรูปนั่นแหละเนาะ
มีรูปสวยๆ
เออไม่สวยๆถ่ายรูปพายคายักประมาณนั้น
อ่า
อารมณ์อารมณ์นั้น อารมณ์นั้น
ใช่ ไปแล้วไปลง
โอเค เดี๋ยวไปพายคายักกันก่อนนะ มาครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปเที่ยวฝั่งโน้นกันนะฮะ
<laughs>
เราจะพายเรือไปถึง
เห็นไหม
เอ่ออำเภอศรีสวัสดิ์นะครับผม
โอ้ย เธอไปคนเดียวนะเขารออยู่ที่นี่
นะครับผม
ร้ายจริง
ซ้ายขวา อ้าวอ้าวมั่วมั่วแล้วมั่ว
เอาทางไหนก่อน
ก็เมื่อกี้ก็ถูกแล้ว
โอเค เอ้ย
ได้เวลาอู้แล้วครับเพื่อนๆครับผม
เฮ้ยทำไมงั้นน่ะ
กินลมชมวิวไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับปล่อยให้แฟนขี่ฮะ
ทำไมเหมือนน้ำหนัก เหมือนน้ำหนักอยู่ที่เขาคนเดียวเลยอะ
อ่ะแน่นอนสิครับผมเพราะผมยังไม่พายเลย
เฮ้ย
<laughs> โอ้โห
โอ้ย โอ้ยวิวโคตรดีเลยดูดิวิว
อืม
มีนกกระบินอย่างนี้ยิ่งดูแบบอ้ายคิว โอ้ยวิวโคตรสวยเลย เฮ้ย เราจะไปถึงไหนเนี่ย
ไปกันเรื่อยๆเลยเพื่อนๆเพื่อนๆ
งั้นเต้เลย เธอพายกลับนะ <laughs>
นี่นะเพื่อนๆนะถ้าสมมติว่าเขาไม่กันทุ่นไว้นะ
โอ้โห
ผมพูดเลยนะ
ว่า
ผมนู่นเห็นเห็นข่าวลูกนั้นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ โหเวอร์จริงๆ เธอเอาให้ถึงทุ่นก่อน
ไปถึงข่าวลูกนั้นแล้วบอกเลย
เวอร์จริงๆ
บอกเลยครับบอกเลยครับผม
มาเล่นน้ำกันเครื่องเล่นเยอะมากวันนี้ก็กับพี่จะพาเพื่อนลุยสวนน้ำจ้าไป ไปแข่งวิ่งบน
แข่งวิ่งอะไรแล้วเขาจะขึ้นข้างบนแล้ว <laughs> กระโดดไม่เป็นเนี่ยเธอ
ฉันว่าแล้วว่าเราต้องเก่ง
ไปได้แล้ว
โอ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้โห
อืม
เล่นน้ำกันเพลินเดี๋ยวไม่ได้กินข้าวเช้านะ
เดี๋ยวข้าวเช้าหมดรีบรีบโอ้โหเหนื่อยเลยอ่ะเครื่องเล่นเยอะมาก
เฮ้ย
โอ้โห
เอาจริงๆนะอยากนอน <laughs>
เออนี่ถ้าไม่ติดว่าไปเล่นน้ำมาแล้วหิวนะ
เออ
นี่นอนไปแล้วนะจริงๆโอ้ยเพื่อนๆคือเครื่องเล่นโคตรแบบอือหือ
เธอ
มันอะบอกเลยเพลินมากเลยเนาะ
โอ้ ถ้าเป็นเด็กๆอะ
กะว่าไปเล่นแป๊บเดียว
แหมเพลินร้องเพลินเธออะไรไอ้นู่นไอ้นี่ก็ไม่กล้าเล่นอย่ามาเพลินอย่ามาเพลิน
<chuckles> อ่าแต่อันที่ฉันเล่นได้ฉันก็มันอยู่นะ
เออ
แล้วเมื่อกี้อะไปถามเจ้าหน้าที่มาว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราไม่ได้พักที่นี่มาเล่นได้ไหมเขาบอกมาเล่นได้จ่ายสี่ร้อย
เออ
สี่ร้อยเนี่ยได้เล่นเครื่องเล่นที่เราไปเล่นอะทั้งหมดเลยแล้วก็รวมแพเปียกไปด้วย
อ๋อ
โอ้โคตรคุ้ม
อ๋อ
แล้วก็อย่างพวกเราอะที่มาพักใช่ไหม
อืม อืม
เราก็มีสิทธิ์เล่นพวกเครื่องเล่นทั้งหมดเหมือนกันแล้วเราก็มีได้แพเปียกด้วย
อ่าอ่าอ่าไม่ต้องเสียสี่ร้อยก็ว่าง่าย
อ่า ใช่ถูกต้อง โหย <chuckles> ตอนนี้บอกเลยว่าหิวหนักมาก <chuckles> เหมือนไปออกกำลังกายหนักๆมาเลยเมื่อกี้นี้
ๆอืมอยากกินเป๊ปซี่ครับเอ้ยไม่ได้ไม่ได้
โอเค <laughs> เป๊ปซี่นี่ทุกทริปเลยนะควรเข้าเราได้แล้วนะ
ต้องเข้าแล้วล่ะ
<laughs> อยากจะกินให้ทุกทริปเลย
อืม
โอ้ยแต่บรรยากาศดีมากเพื่อนๆแล้วความที่แบบที่เนี่ยมันใหญ่มากเนาะสเปซเขาเยอะแบบเยอะมาก
อ่า ป้าครับเดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารเช้าที่นี่เขาเป็นยังไงนะ
<chuckles> อ่ะ ไป
อ่า
เรามาถึงห้องอาหารกันแล้วเพื่อนๆ เหมือนที่บอกนะคะว่าแพ็กเกจที่เนี่ยมันรวมอาหารเช้า ซึ่งอาหารเช้าเขาก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะ
อ่า
เราก็เลือกตักเลือกทานได้เลยอะ
ใช่ ก็ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีรายอาหารอะไรบ้าง
ใช
ตรงนี้ที่เราที่เห็นก็จะเป็น
่ โอ้ย ฉันชอบคอนเฟก
อ่าคอนเฟลกนะอาหารเช้าเป็นช็อกโกแลตแล้วก็เป็นข้าวโพดธรรมดา
ชอบเลย อ่า
มีน้ำเปล่าน้ำส้มคั้นน้ำกล้วย
อันนี้จะอุ้ย ไม่ค่อยเห็นเนาะน้ำเก๊กฮวยตอนเช้าเนาะ
เออ
เออ ก็จะเป็นโซนน้ำโซนกาแฟอะไรอย่างนี้เนาะอ่า
อ่าอ่า
ประมาณนี้ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นโซนขนมปัง เอ้ย มีปาท่องโก๋ด้วย
อืม
อ้ายปาท่องโก๋นมข้นต้องโดนละล่ะ
อืม
เฮ้ยอันนี้โดนนี่อะไร เฮ้ย อันนี้น่ะ เครื่องทำแพนเค้ก
เครื่องทำแพนเค้กฮะ แล้วทำยังไงอะครับ
เฮ้ย ไม่รู้ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
กดโอเคทีเดียวครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงป่ะ ลองกดป่ะ
เซลนี่ไง self serve กดโอเค ลองได้ไหม
เออ
ยังไง เฮ้ย นี่ไงติดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ ไหนอ่ะ อยากดูอ่ะ นี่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 ดูดิมันหยอดแล้วมันหยอดแล้ว เฮ้ย
เอ้ยเออใช่มันหย่อนออกมาจริงๆด้วยอะแต่อันนิดเดียวเองอะ
เฮ้ย
อ๋อนี่ไงนี่นี่นี่เขาก็จะมีป้ายบอก
อ๋อ ถึงไหนแล้ว
เธอมันบ้านนอกจริงมันไม่เคยเห็นอะไม่เคยหรอก
เธอเคยเห็นอ่ะ เฮ้ย เพื่อนๆนิยมรับก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
เออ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 นะ
เฮ้ยดีอ่ะปกติเขาจะทำมาให้แล้วเนาะ
อืม
เฮ้ยเขาท่า คือยังไงอ่ะ ถ้ามันยังไม่เสร็จเรายังไม่สามารถกดอีกอันได้ใช่ไหม
น่าจะเนาะแต่นี่มันก็จะรอมันจนถึงตัวเนี้ยตัวนี้มันวิ่งไล่มาจนถึงแบบ
ก็ต้องรอมันเสร็จก่อนใช่ไหม ต้องสุดเลยใช่ไหม
จนถึงอีใช่แล้วมันก็จะร่วงลงมาปะ
อ๋อ เราถึงจะได้อีกอันหนึ่งถูกไหม
อ่ะ
อ่ะตื่นเต้นเลยทีนี้
สนุกเลยทีนี้
<laughs> ลองมันออกมาก่อนได้ไหม
อ่า
เนี่ยมันจะถึงแล้ว เอ้ย มันกำลังจะมาแล้วเพื่อนๆ เธอมารอถ่ายเร็ว มาแววมาแวว เฮ้ย ไฮโซ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ยตื่นเต้น
<laughs> ติงตอง
<laughs> ก็ฉันเพิ่งเคยเห็น เฮ้ย น่ากินดูนะ
แตว
เฮ้ย
ปั๊บอืมได้มาแล้วครับเป็นเค้ก
ขออีกอันหนึ่งนะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันอร่อยไหม
อ่ะเธอทำไมเธอแย่งฉันอย่างนั้นนะ
อุ้ยร้อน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 
สมหน้า เธอเย่นู่นจานอยู่นู่น
ร้อนร้อนร้อน ร้อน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  ขออนุญาตมือนะครับ
กดอีกอันหนึ่งนะ
อืม
อ่ะ อ่ะแล้วเธอแย่งเขาเลยเหรอ
นี่ไงให้ชิมไง
โอ้โห ให้เขาชิมเหรอ
เออ
เฮ้ย นิ่มดีนะ โอ้ยร้อน
เป่าให้
ใช่เหรอ เอ้ย ดูวิคิดเป่าดิทำไมมันแหว่งอ่ะ เธอทำไมมันแหว่ง
อร่อยดี อืม
อืม หอมเนยดีนะ
อืมเดี๋ยวเป่าให้
หมด นั่นไง ว่าแล้วไง นี่สายเพื่อนๆดูพี่คิดดิ เดี๋ยวมาเอาใหม่ มันกำลังทำ อันนี้โซนสลัด
อืม ตลาดมา
อืม อ่ะ ต้องบอกว่าวันนี้พวกเราโมแต่ไปเล่นน้ำไง เลยมาสายไง แต่ก็ดีนะไม่มีคน
เครื่องปรุง
อ่า อันนี้ของข้าวต้มแน่เลย
อืมใช่
เนี่ย เครื่องปรุงโหเครื่องปรุงหนักมาก เครื่องปรุงเยอะมาก อ่า เอ้ย นี่ไงต้มเลือดหมูอ๋ออ่ะ
นี่มันตั้งแต่ตรงนู้นเลย เอาจริงปะ
ใช่เขามีต้มเลือดหมูในเช้าเนี่ย
อืมไข่กระทะ
อ่ะ เอ้ย ไข่กระทะน่ากิน
อืม
เธอชอบเลยอ่ะ ใช่ไหม อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทั่วไปเนาะ เป็นเบรคฟาสต์เป็นไข่ดาว เป็นไส้กรอก แต่อันนี้
แต่พอชอบอันนี้อันนี้ที่เด็ดเขาเลย
อ่า ต้มเลือดหมูนี่นี่เขาเตรียมใส่ชามไว้
อันนี้ตักเองได้ไหมครับแบบ
เออ อ๋อ ตักเองได้ด้วย
อ
ว้าเธอชอบเลยอย่างนี้
ื ม ชอบเลยครับผม
โอเค
ต้มเลือดหมูที่เลือดหมูน้อย
<laughs> พี่คิดกินแต่หมู
ๆครับ
บอกเลย อ่ะ เดี๋ยวมาตักอันนี้
แล้วน้ำอะครับต้องให้พี่ตักให้ใช่ไหม
อ่า
อื
โอเคอ่ะ
ม
ไปดูกันก่อน เดี๋ยวเรามาตักนะฮะ มา
นู่นมีนู่นอีกเธอ
อ้าว <laughs> หลงหลง
โจ๊ก
อ๋อ มีโจ๊กด้วย
อืมเลี้ยงได้ทั้งกองทัพอะครับ
อุ้ย อาหารเช้า ก็ไม่น้อยนะ อาหารเช้าเยอะนะเนี่ย
อืม
อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูยังไม่หมดยังไม่หมด
สปาเกตตี้ สปาเกตตี้
ว้าว อ่ะมาโซนนี้เป็นสืปาเกตตี้นะคะ
อ ม
อันนี้ผัดขิง อุ้ยกอบชอบอันเนี้ย
ก็คือ เอ่ออาหารไทยเขาจะไม่ซ้ำกันใช่ไหมครับพรุ่งนี้กับวันนี้ซ้ำกันไหม
บางทีก็ไม่ซ้ำค่ะ
อ่า
อ๋อก็ไม่มีอาหารไทยสองอย่างมั้ง
โอเค อุ้ยของโปรดเธอ
อุ้ยของโปรด <laughs> อยากกินไข่พะโล
<laughs> ไข่พะโล้้เอ้ย
แปลกมากไข่พะโล้
ฉันว่านะ
อันนี้เพิ่งเคยเห็นที่แรกครับ
บอกเลยว่ากิ้งแน่นอน บอกเลย อันนี้น่าจะเป็นข้าวสวยกับข้าวผัดใช่ไหมอ่า
ข้าวสวยอันนี้ข้าวสวย
นี่ข้าวผัด
แล้วก็ข้าวผัดไข่
นี่อุ้ยข้าวผัดน่ากินจังเลย
อืม
โอ้ยดีเลย โอ้โห เพื่อนๆ
ครบครบฮะ
อิ่มอ่ะ เอาเลยจุกๆเลย
ได้เวลาอร่อย กันแล้วนะฮะเพื่อนๆโอ้โหกินหมดนี่นี่บอกเลยนะ
บอกเลย
พีทอินแหลกก็ก็ต้องก็ต้อง
แพ้แล้วแหละ
ก็ต้องยอมอะครับ
คือแบบโปรโมชั่นเนี้ย
อันนี้คือผมกำลังฝึกครูกอล์ฟให้เป็นนักกินระดับประเทศอยู่นะ
ไอ้
เพื่อนๆดีใจกับผมด้วย
เออ
ได้น้องแล้วได้น้องแล้ว
นิสัยไม่ดีอิ่มมากเพื่อน
ดูนี่ดิ โอ้โหจะบ้าตายเนี่ยเนี่ยครับตกลงนี่ไม่ใช่น้องนะครับ
เอ้ยพุงล้วนๆก็ดูดิเพื่อนๆจะไปย่อยตรงไหนทันขออีกอันได้ไหม
หมดไหมคือไม่หมดนะแต่ว่า
โอ้โห
พยายามที่สุดแล้ว
แค่นี้ก็ สุดๆแล้วจากกองเมื่อกี้นี้เราย่อยเหลือแค่นี้
โอ้โห
เฮ้ยอร่อยทุกอย่างถึงเวลาต้องเช็คเอาท์ที่อนันตรากันแล้วนะเพื่อนๆต้องบอกว่าทริปนี้สนุกมาก
ไง
กิจกรรมเยอะสุดๆเฮ้ยฟิน
เหนื่อยครับเหนื่อยกว่ากางเต็นท์อีกขอบอกเลย
ก็ เหนื่อย จริง
ยอมรับ
กิจกรรมเยอะเยอะจนเหนื่อย
กิจกรรมทางน้ำนี่มันแบบเป็นอะไรที่แบ้บโอ้ยเหนื่อยมาก
โอ ดึงพลังงานหนักมาก
โอ้ย
โอ้แต่ก็เรียกว่าคุ้มเลยล่ะกิจกรรมอ่ะเพราะมันเยอะแบบอืมเพื่อนๆไม่เบื่อเอาจริง
อืม อ่ะ
อยู่ไปเพลินๆก็
ก็ ฝากไว้เนาะกับอนันตา
อ่า ใช่
ริเวอร์ฮิล
ประมาณนี้ใช่แล้วบอกเลยว่าที่นี่ดีน่ามานะคะโดยเฉพาะใครที่ชอบกิจกรรมทางน้ำทั้งหลายแหล่
อืม
มาเลยจัดไปเลยนะ
ได้ชาร์จแบตใครอยู่เฉยๆก็ได้ไม่ต้องมากิจกรรมก็ได้อ่ะ
เอออ่ะไม่ต้องเล่นสวนน้ำก็ได้แค่มานั่งเนี่ย
อ่ะ อ่ะเออ
กินลมชมวิว
ฟินไหม กินอาหารอิ่มอ้วนเลยดูดิดูดูดิเนี่ย
เออ โอ้
อ่าดูลูกลูกของผม
ยอะไร เล่น
<laughs>
ให้
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณทุกการรับชมมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับผมฝากที่นี่ไว้ด้วยนะครับสำหรับการ
ใช่ ฝากอนันตรา
อ่าสำหรับอ่าคอนเทนต์การรีวิวที่เป็นโรงแรมอาจจะแปลกใหม่สักหน่อยเนาะแต่ฝากเพื่อนๆไว้เนาะคนเรามีการเที่ยวห่ลายรูปแบบนะครับ
อ่า ใช อ่ะ
เราก็จะเที่ยวกับเราก็จะเที่ยวผสมผสมกันไป
เราไม่ได้จะทิ้งเต็นท์เนาะแต่ว่าอ่ะในช่วงฤดูแบบนี้มันก็ต้องสลับสลับกันไปบ้างนะ
ใช่ และวันนี้เนี่ยแหละครับเพื่อนๆต่อจาก
อ่า
อี พี นี้นั่นเองนะครับเรายังไม่จบกับกาญจนบุรีนะเรายังอ่ยู่อีกนาน
ใช อยู่อีกนานแล้วเราก็จะพาเพื่อนๆเที่ยวอีกหลายที่
รับรองเลยว่าอี
และ
พี ต่อไปอ่ะเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับ
อ่า อย่าพลาดนะจ๊ะ
แนะนำว่า อี พี ต่อไปไม่ใช่โรงแรมเป็นการกางเต็นท์แต่กางเต็นท์ยังไง
เออแต่รูปแบบใหม่ใบไว้ให้แค่นี้
ไปดูกันว่ากางเต็นท์ยังไง
โอเค
แถมมีแขกรับเชิญที่เพื่อนๆจะต้องชอบแน่นอนเออ
เอออ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และฝากติดตามพวกเราไปJourneyมาด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ก๊อฟกับพี่คริสจะได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวให้สนุกกันแบบนี้ทุกทริปนะอ่ะ
ใช่อ่ะ เดี๋ยวลากันไปก่อนเนาะ
โอเคเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ
นะเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครั
บ๊ายบาย
บ